ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Antnimal นะครับ คลิปนี้ผมมีรังใหม่ๆรังสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วครับ ซึ่งรังนี้ก็เป็นรังขนาดเล็กนะครับ ดูจากมือผมที่ถือนะครับ ก็ทำจากอิฐมวลเบานะครับหมุนให้ดูรอบๆกันก่อนแล้วกัน ด้านล่างเหลืองๆนี่ก็เป็นฟองน้ำนะครับ ไว้ให้ความชื้น มาเปิดฝาดูข้างในนะครับ ซึ่งเปิดจากด้านบนนะครับขยับมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ฝาเปิดด้านบนก็เปิดปิดง่ายนะครับ ไม่ได้แน่นหรือหลวมมากมายนะครับ ก็พอดีพอดีกำลังดี ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆครับในตัวรังเขาก็จะมีรายละเอียดนะครับ ตกแต่งด้วยต้นไม้ปลอมเหมือนหญ้าปลอมมอสปลอมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเป็นของปลอมนะครับ ไม่ใช่ของจริง ก็หมุนมาดูที่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องรูระบายอากาศนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นช่องรูย้ายมด นะครับ จะย้ายจากหลอดทดลองเข้าหรือย้ายจากรังอื่นเข้าก็สะดวกนะครับ ตีลังกามาดูด้านล่างบ้างนะครับ ทุกคนจะเห็นสีเหลืองๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นฟองน้ำ นะครับเขาก็จะมี รูไว้ให้ฉีดน้ำเข้าไปเพื่อให้ความชื้นด้วยนะครับแล้วพี่เขาก็แถมนี่มาให้ด้วยนะครับ เป็นที่ใส่อาหารนะครับ ใส่น้ำใส่แมลงใส่อะไรก็ว่าไป มาดูละเอียดใกล้ๆกันนิดนึงครับ สังเกตดูครับ ก็จำลองธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมสั่งไปก็ประมาณเป็นหน้าผาแล้วก็พื้นที่เอาเวอร์เยอะๆหน่อยนะครับ นี่ดูกันใกล้ๆก่อน อ๋อสวยงาม สีสันสวยงาม ขนาดกำลังดี ส่วนด้านล่างตัวรังนะครับเขาเจาะเป็นโพรงนะครับ แต่คราวนี้มันไม่ค่อยชัดนะครับผมอยู่ในห้องแอร์มันชื้นเยอะมั้งครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ มันเป็นไอน้ำครับ เลยดูไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เดี๋ยวหมุนดูด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นโพรงของรังนะครับ ผมคาดว่าถ้าใส่มดเข้าไปก็น่ามาอยู่บริเวณนี้แหละ ผมเดานะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นที่จะมาส่วนของ Outworld นะครับ นี่ มีทางเชื่อมขึ้นมาด้านบนด้วย ผมว่ารังนี้เจ๋งดีนะครับ ก็คือจะทำกี่รอบก็น่าจะไม่เหมือนเดิมครับ เป็นงาน handmade อีกแล้วนะฮะ ก็ช่วยกัน สนับสนุนคนไทยด้วยกันเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดกันดูแล้วกันนะครับ กว้างก็ประมาณ 8.5 เซน ยาวประมาณ 6.5 นะครับ สูงก็ประมาณ 9 เซนครับ อันนี้ก็วัดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดเลยมากมาย มาก่อนย้ายมด เดี๋ยวเรามาเติมความชื้นเข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยต้องเติมเข้าไปตรงไอ้ฟองน้ำสีเหลืองข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็เตรียมเข็มฉีดยามาก่อน ซึ่งจะต้องใช้หัวเข็มแหลมๆนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ นี่รูให้ความชื้นอยู่ตรงนี้นะครับ พอเข็มแยงเข้าไปมันรู้สึกได้ครับว่าข้างในมันเป็นฟองน้ำอยู่นะครับ ก็จิ้มไปให้ถึงฟองน้ำนะครับ แล้วก็ดันน้ำเข้าไปเลยครับเห็นไหมไม่เห็นเอาตั้งกล้องใหม่อ่ะเนี่ยครับ จิ้มไปที่รูครับ เสียบไม่โดนอีก อ่ะจิ้มปุ๊บดันเข้าไปเลยครับปรึ๊ด แค่นี้ก็เรียบร้อย ส่วนจะเติมน้ำเติมเยอะเติมน้อยแค่ไหนผมไม่ทราบนะครับนี่ก็เป็นการเติมครั้งแรกของผมสำหรับรังนี้นะครับ คราวนี้มาคัดเลือกผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้มาอยู่รังนี้นั่นก็คือผมเลือกมาแล้วนะครับ นี่ตัวอะไรเอ่ย เป็นตาลานปล้องขี้เถ้านะครับ เห็นไหมนางพญาอยู่ไหนไข่เพียบมีดักแด้ด้วย น่ารักจริงเชียว ที่เลือกรังนี้เพราะว่ารังมันสกปรกมากเลยนะครับรันก็มีสำลีก็มี สมควรย้ายถูกต้องแล้วแหละ ย้ายไปบ้านใหม่ที่มันดีกว่านี้นะเด็กๆแล้วก็เตรียมสายยางย้ายมดนะครับ ที่มันขนาดมันประมาณเท่ารูย้ายมดกับหลอดนะครับ ผมก็ไม่รู้ไซส์ครับ ก็หามาได้มันก็น่าจะได้กันอยู่ เปิดฝารูย้ายมดจากตัวรังออกเสร็จหยิบมด นะขอมาทาบกันก่อนนี้มันอาจจะไม่ต้องใช้สายยาง นะครับ จิ้มไป เข้าไม่ได้ มันพอดีมันเท่ากันนะครับ มันสวมไม่ได้ เอาสายยางมาสวมดีกว่า เอาเล็กไปอีก โอ้ยตายชีวิตไม่มีการเตรียมพร้อมสำหรับทำคลิปเลย <laughs> อ่ะไปหามาใหม่นะครับ อันนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่น่าจะเข้าได้แล้วแหละ มาลองดูกัน อ่ะโอเคพอดี ไม่มีปัญหาดึงสำลี เสียบ หลอดทดลอง เรียบร้อย ว้าว ต่อไปก็เป็นเวลาที่น่าเบื่อคือการรอมันย้ายรังนะครับ มันก็จะมีตัวกล้าๆกลัวๆครับเดินเดินเข้าๆออกๆอยู่ รอต่อไปเดี๋ยวผมจะทำตัดให้มันสั้นๆแล้วกันนี่เอากล้องมาตั้งใกล้ๆนะจะได้เห็นพฤติกรรมมันทำอะไรกันอยู่ ผมก็ดึงคัตเติ้ลบัดออกแล้วครับ มันเกะกะกล้องนะฮะแล้วก็เอาผ้าไปคลุมรังใหม่ไว้ นะแล้วก็เอาไฟมาส่องหลอดทดลองครับ เพราะเห็นว่ามันไม่ชอบแสงชอบที่มืดๆมันน่าจะย้ายเร็วขึ้น อันนี้ผมให้ดูนะฮะเอาไฟส่องไว้นะครับ แล้วก็เอาผ้าไปปิดรังใหม่เอาไว้ พองานที่มันเข้าไปในรังใหม่แล้วครับ ก็จะเดินกลับมานะครับ เนี่ยเริ่มมาคาบไข่ไปแล้ว นะครับ น่าจะเจอที่ถูกใจนะครับ เนี่ยไปแล้ว คาบไข่ไปแล้ว ส่วนนางพญาก็เริ่มขยับนะครับ ไม่รู้จะไปรังหรือจะไปเอาไข่คืน <laughs> เอาเดินเดินไปแล้วครับ หลังจากที่นางพญาเข้าไปในรังใหม่นะครับเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนของรัง ส่วนมดงานก็ จะมีมดงานแบ่งกันเฝ้าไข่นะครับ แล้วก็มดงานย้ายไข่เขาแบ่งหน้าที่กันแล้วตามคำสั่งของ นางพญาเขา เนี่ยครับเขาคาบไข่ไปไว้รังใหม่ก็กลับมาเอาไข่ใบที่เหลือนะครับ ก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวที่เฝ้ามันก็เฝ้าไปนะครับไอ้ตัวที่ย้ายไข่เขาก็ย้ายไป รอบนี้น่าจะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวอื่นๆก็มาช่วยตรวจสอบกันอีกทีนะครับ ว่ามัน หมดจริงเปล่าวะ มีตรงไหนเหลือเปล่าวะนะครับ ก็ช่วยกัน ตรวจสอบ ก็น่าจะไม่เหลือแล้วครับทุกตัวก็ ย้ายไปครบเรียบร้อย หลังจากย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตะลานปล้องขี้เถ้าที่เพิ่งย้ายเข้าไปนี่มันไปอยู่ตรงไหนของรัง นะครับ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมส่องดูแล้วเนี่ยมันก็อยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ยฮะนะแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับ ห้องที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับ พร้อมกับผมฉีดน้ำเข้าไปในฟองน้ำทำให้มันเกิด ไอน้ำขึ้นนะครับ ก็เลยมัวไปหมดเลย อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับสังเกตดูนะครับนะก็จะมีฝ่ายสำรวจรังนะครับ ก็เดิน ต้มเตรียมมัวตัวไปหมดอยู่ในรังนี้นะครับสำรวจอยู่ว่าอะไรตรงไหนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็วางน้ำผึ้งไว้ให้เขากินนะครับนะก็จะมีมดสำรวจ พอไม่ค่อยมีไอ้น้ำแล้วผมก็จะถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไง เขาจะเอาไข่ดักแด้อะไรพวกนี้มาตัวอ่อนมากองอยู่ตรงนี้นะครับนางพญาก็เช่นเดียวกัน มาสรุปถึงรังนี้นะครับ ถามว่าผมส่วนตัวชอบไหมก็คือชอบเลยครับนะก็คือชอบ รังที่คนไทยเราทำเองด้วยนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนรวมถึงรายละเอียดของตัวรังนะครับความใส่ใจในการทำในการผลิตออกมา ผมว่าค่อนข้างโอเคถึงดีมากเลยแหละ ส่วนผู้ชมนะครับ คนไหนสนใจรังแบบนี้นะครับ เข้าไปติดต่อที่เพจนี้ได้เลย ซึ่งเพจนี้ก็ไม่ได้ขายรังมดอย่างเดียวนะครับ มีอ c เซสซอรี่อย่างอื่นด้วยนะครับ จะเป็นหลอดทดลองอาหารมดถาดให้น้ำโอ้ยเยอะแยะนะครับนะก็ลองเข้าไปชมดูในเพจนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ก็ไปคุยกับแอดมินเอาเองเลยนะครับ เนื่องจากว่ารังมีหลายแบบนะครับนะรายละเอียดแต่ละรังไม่เหมือนกันนะครับ ราคามันก็จะไม่เท่ากันในแต่ละรังครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวรังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปในลักษณะนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ